ไปครับคุณผู้ชมเราไปกัน เราก็มาครับการเลื่อยแล้วครับลากมาครับคุณผู้ชม มาดูว่าของเราจะไปไหวไหม ไหวเบาหิวสบายหายห่วง นะครับ ครับคุณผู้ชม ลอยครับลอยลอยลอยลื่นลื่น
นิดเดียว ลื่นอยู่
ลื่น ดินเต็มร้อย
อืม
โบช่วยได้ไหม
เดี๋ยว
ต้องเปิดคันนาเลยถ้าอย่างเงี้ย
นะ
ที่จริงถ้าเปิดคันนาก็ได้เลยมันก็ต้องเปิดอยู่นะ เดินได้ เดี๋ยวผมไปเสริมหน้าหน่อยครับคุณผู้ชม
ที่ขนาดที่เลย ไม่ค่อยหลังเหรอ
ไปหลังนิดนึง อ๋อ
เชือกเลย
ติดรอยเนี่ยลึก มันลื่นไงดินเต็มล้อ
กินล้อเนาะ
ครับ แล้วอีกทีนึงก็เปิดร่องเดินได้เลย ครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราแก้ไข ที่การติดคะนานะครับเราก็แก้ไขมาแล้วครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่รถกันครับ ครับแล้วเราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ผมขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เราจะเปียกเลยนะครับ ครับ